คราวนี้เรามาดูวิธีการหาคำตอบจากกราฟกัน บอกไว้ก่อนหาจากกราฟนะ ยังไม่คำนวณนะ เดี๋ยวถูกผิดเราว่ากัน อย่างรูปที่1เนี่ยมันมีจุดตัดเห็นป่ะเพราะว่ากราฟสีน้ำเงินกับแดงมันตัดกัน แล้วมันตัดตรงไหนตรงนั้นละเป็นคำตอบของสมการเห็นจุดตัดมันไหมจุดตัดตรงนี้มันอยู่ที่ x เป็น 2 y เป็น 1 เมื่อกี้บอกแล้วว่าถ้ามีคำตอบเวลาเอาไปแทนมันจะจริงทั้ง2สมการเป็นยังไง เช่น เอาสมการสีน้ำเงินเอา 2 เข้าไปแทนตรงนี้ปั๊บบวกด้วย y เท่ากับ 1 อย่างนี้ เห็นปะเท่ากับ 4 จริงไหมจริง อันที่ 2 ก็เหมือนกันเอา x เท่ากับ 2 เข้าไปแทน เอา y เท่ากับ 1 เข้าไปแทน4ลบ3ได้ 1 จริงไหมจริงเนี่ยอย่างเงี้ยเรียกคำตอบสมการ อันนี้เหมือนกันคำตอบสมการคืออะไร x เป็น 3 y เป็นลบ3โอเคป่ะไม่แทนค่าให้ดูแล้วนะ ต่อไปอันนี้เห็นไหมว่ามันทับกันตลอดทางแปลว่าคำตอบมี infinity คำตอบ เพราะว่ามันจะแทนจุดไหนก็ได้บนกราฟ มันจริงหมดเลยเพราะเป็นกราฟเส้นเดียวกัน อันนี้ขนานกันแปลว่าคำตอบมี0คำตอบคือไม่มีคำตอบเลย ง่ายไหมมีจุดตัด 1 จุดตัดตรงนี้ จุดตัดของมันคืออะไร x เป็นลบ2 y เป็น 3 อันนี้ทับกันแปลว่ามี infinity คำตอบ คือตอบตรงไหนก็ได้บนเส้นเลยอ่ะ